เป็ดมานี่หนูไปทำอะไรตรงนั้น มาตรงนี้เร็ว มาตรงนี้แล้วไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ยแล้วไปกอดขาเขาเฉยเลย เฮ้ย นอนพี่อยู่นี่เป็ดแล้ว เป็ดแล้ว ดูครับทุกคนผมโดนเป็ดทิ้งแล้ว อะไรกันเนี่ย เราอุตส่าห์ซื้อนายมานะตั้งเก้าสิบเก้าเพชรน่ะ นายทิ้งเราเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะนะ ให้ตายแต่ใครก็ไม่รู้เดินไม่รู้จักนะโอ้ดูดีแล้วไปกอดขาเขาแน่นเลย ผมโดนทิ้งแล้วครับทุกคน ผมคงจะไม่มีเป็ดปั๊มไอวอลละ แล้วไปทำอะไรตรงนั้นนะ มานี่อยู่ตรงนี้ เดินนิ่งเลย